สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งแบบหล่อเสารั้วลวดหนาม3นิ้ว15รางยาว12เมตร การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเทปูนเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตัวนี้เป็นแบบหล่อเสารั้ว3นิ้ว12เมตร15ราง ตัวเซ็ตตัวนิยมนะครับที่ลูกค้า สั่งมาใช้ในแบบกันนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เทปูนไปแล้วนะครับ แต่เทปูนไปเพียงครึ่งเดียวก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นการทดลองแบบก่อนใช้โม่ผสมค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่ก็เลยทำแค่เพียงครึ่งเดียวก่อน สามารถแบ่งทำงานครึ่งหนึ่งก่อนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องไข่ช่องมัน ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทเสร็จให้ครบครั้งเดียว เมื่อเราเทเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็แต่งผิวหน้าให้เรียบครับ ให้เห็นสันเหล็กแล้วก็มาเช็คตัวกั้นนะครับว่าเห็นลวดเส้นล่างไหม อันนี้ไม่เห็นนะครับ เนื่องจากปูนเหลวไป ก็เดี๋ยวค่อยมาเขี่ยให้เห็นลวดเส้นล่างเพื่อตัดลวดนะครับ และหลังจากเทปูนเสร็จประมาณ1ชั่วโมงก็มาชักเหล็กเสียบรูรอยลวดหนามออก ก็โดยรวมประมาณนี้ ครั้งนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องดึงลวดตัวใหม่ด้วย ที่เป็นรุ่นดีไซน์ใหม่นะครับ รูปทรงนะครับ หน้าตาน่าใช้นะครับ กันฝนกันแดดได้ อยู่กลางแจ้งได้เลยครับ แล้วก็เป็น3ล้อเข็นง่ายด้วย นี่นะครับ ตัวขาลาก เข็นไปเข็นมาได้เลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานยังเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมเพื่อให้เข็นโยกย้ายได้ง่าย มีจุด ยกขึ้น เวลาเผื่อไปอยู่แผ่นหน้างานยกข้าม แบบหล่อ ก็พามาดูผลงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะ คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ก็ให้ดู อัปเดตนะครับว่างานติดตั้งของเราเนี่ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆสำหรับท่านใดที่เป็นร้านวัสดุก่อสร้างแผ่นปูนที่อยากขยายแบบหล่อ นะครับ เพิ่มงานให้หลากหลาย ผลิตขายเองในพื้นที่ ก็ฝากติดตามข้อมูลในเรื่องการผลิตนะครับ วันนี้ก็ให้ดูตัวโต๊ะ คร่าวๆ
ท้ายก็ฝากกันด้วยครับสำหรับเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับ แบบหล่อคอนกรีตแรงครับ ฝากศึกษาข้อมูลความรู้ในเรื่องการผลิตนะครับ ทาง YouTube Facebook TikTok นะครับ LINE แอดนะครับ ขอบคุณครับ